เอาว่าไง ร้อนแรมมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากน้ำ ถูกแหลมคม ทิ่มแทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมอยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจเอ้าในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มต้นที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว หมดชีวิต ของเรา เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้า มีแสงรำไร จะไปจนถึงแสงสุดท้าย ขอบคุณครับ
วี สาม Kacha ครับ ฟังคอมเมนต์นะครับ เชิญคุณไก่ครับ
ครับ Kacha เอ่อเพลงนี้เป็นเพลงที่เป็นเพลงเร็วที่ดีที่สุดตั้งแต่พี่เคยเห็นมาเลยนะครับ จริงๆจริงๆเอ่อมันได้ทั้งการสื่อสารได้ทั้งการ entertain นะครับแล้วก็ได้ทั้งอารมณ์แล้วก็เสียงร้องนะยอดเยี่ยมมาก ดูดูไปคล้ายๆ J-rock เหมือนกันนะครับคือ มีมีแววคือหน้าคือ J-rock ส่วนมากจะมีอาการแบบหน้าป่วยๆตอนแรกๆนิดนึงเหมือนกัน แต่ว่าตอนหลังเขาอาจสามารถปรับอารมณ์ได้แล้วก็มันได้นะครับก็เป็นคนมีของเยอะนะครับพยายามที่สื่ออารมณ์ให้ได้มากที่สุดนะครับอย่าเก็บไว้ในตัวกับตัวเองนะครับพยายามให้คนรับรู้เยอะๆพี่รับรองว่าวันนี้มีคนรัก Kacha ขึ้นอีกเยอะแน่นอนเลยโชคดีครับ
ทาทาครับ
Kacha ครับ
ครับผม
Kacha เก็บไว้วันสุดท้ายนี่นา วันนี้เป็นวันของ Kacha นะพี่ว่า Kacha Kacha เท่มากเลยอะ หล่อมากครับหล่อมากจริงๆพี่บอกทุกคนแล้วนะว่าพี่รักทุกคนพี่รัก Kacha เหมือนกันนะ น่ารักอ่ะหล่ออ่ะ
พี่ปังครับ
เอ่อคุณทาทาครับ เมื่อกี้มีปลาดิบลอยมาสองสามชิ้นนะ แต่เขาปาผิดโต๊ะเปล่าพี่ไม่แน่ไม่แน่ใจนะครับ ไม่เขาปาคุณทาทาหรือเปล่า
เขาปาพี่นั่นแหละ
เหรอครับ Kacha ครับ ถ่ายทอดอารมณ์ได้สุดยอดนะครับ ปลดปล่อยสุดๆ มันสุดๆ และที่สำคัญผมเห็นด้วยกับพี่ไก่มาก คล้ายๆ J-Rock นะครับ J-Rock J-Rock หลายท่านไม่เข้าใจหมายถึงเป็นร็อกจากญี่ปุ่นนะครับ ที่เหมือนเพราะว่าบางช่วงฟังไม่รู้เรื่องนะครับ ไม่รู้ว่าร้องว่าอะไรนะครับ ก็จะเหมือนเพลงญี่ปุ่นบ้าง แต่ทำแล้วถ่ายทอดอารมณ์สุดๆเลยครับ โชคดีครับ Kacha ครับ
วี สาม Kacha